ฮัลโหล อ๋อวันนี้เหรอโอ้วันนี้เลขอันเยอะเลย หลายตัวหลายตัวอัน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 ตัวที่ซื้อมานี่อัน อันอันเอาไหม โอเคนะจ่ายครึ่งหนึ่งนะ อ่ะอันอันอันโอเคเอาเนาะอ่ะโอเคจ่ายครึ่งเดียวเนาะอ่ะโอเค
โอ้ซื้อเลขนะครับ
อ้าวซื้อเลขอะไรล่ะ
มีเลขอิหยังอันแน่เนี่ย
อ่ะอันนี้อันหมดเลยนะอันนี้ก็อันอันนี้ก็อันจ่ายครึ่งเดียวแต่ถ้าเกิดไม่ถูกจ่ายเต็ม
ว่า สร้างว่าแท้มีแต่เลขอัน
อ่ะ เอออันอันนี้ก็อัน
ตัวใดก็อันเบิดเลยตัวเนี่ย
อ่ะอันนี้ก็อันอ่ะอันนี้ก็อันจ่ายครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ถูกจ่ายเต็มเข้าใจยัง
เอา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 
อ่ะโอเคเอานะอ่ะ
เอาก็เอาสักตัว มีแต่เลขอันเว้ยจะไปซื้อตัวใดขนาด
เลขอันเยอะ
โอ้ยบัดถือบัดจ่ายครึ่งเดียวบัดบ่ถือบัดจ่ายเต็มเต็มว่าดีไหม
ก็แมนตัว
เลขอัน
เลขอันเลขอัน
อันอีกละบ่อันอีหยังกระดอกกระเดียแท้
กะจังว่านี่ละ อันโพดอันโพบักโมบักแตง อัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอัน อัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอันบ่ว่าสิเป็นงวดใดสิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันโอ้อัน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  อัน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 โอ้ยอันคักเนาะ เมื่อนี้ละผมไปซื้อเลขพอไปตรวจเช็คก็มีแต่เลขอันเลขนั่นเลขนี่ก็อันสิเป็นเลขใดโตใดก็อันแนวนี้ละสิซื้อจังใดฮะแนวนี้ละสิซื้อตัวใดแล้วก็เลยจำใจละซื้อมันเลขอัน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  งวดใดก็มีแต่เลขอัน อัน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  งวดใดก็มีแต่เลขอันบ่ว่าสิเป็นงวดใดสิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันโอ้อัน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  อัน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  อันคักอันแน่เนาะ เมื่อคืนละนอนฝันเห็นเลขว่าเขาปลุกเสกหาเลขดังๆได้มาแล้วน้ำเขาสามโตอปาติโทมันเป็นอเลขอันเจ้ามือละหูได้จังใดฮะเจ้ามือละหูมาแต่สายตัวใดตัวใดก็มีแต่เลขอันเอ้าอัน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  งวดใดก็มีแต่เลขอัน อัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอันบ่ว่าสิเป็นงวดใดสิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันโอ้อัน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  อัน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  ตัวใดกะตัวใดกะอัน เลขหนึ่งและสองสามสี่ห้าที่ผมได้มาอันนี้ก็อัน เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์และกระจายเครื่องเดียวแนวนี้เขาว่ามันบ่แฟร์แนวนี้เขาว่ามันบ่แฟร์ละสิซื้อโคตรพอละโคตรแม่มึงยังฮะอัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอัน อัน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  งวดใดก็มีแต่เลขอันบ่ว่าสิเป็นงวดใดสิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันโอ้อัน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  อัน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  โอ้ยอันคักอันแน่ อันแท้อันว่า อัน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  งวดใดก็มีแต่เลขอัน อัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอันบ่ว่าสิเป็นงวดใดสิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันโอ้อัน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  อัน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  อันแท้อันมาแท้นอ เลขหนึ่งและสองสามสี่ห้าที่ผมได้มาอันนี้ก็อัน เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์และกระจายเครื่องเดียวแนวนี้เขาว่ามันบ่แฟร์แนวนี้เขาว่ามันบ่แฟร์ละสิซื้อโคตรพอละโคตรแม่มึงยังฮะอัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอัน อัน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 งวดใดก็มีแต่เลขอันบ่ว่าสิเป็นงวดใดสิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันโอ้ อัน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  อัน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  โอ้ยอันโพดอันโพ บักโพบักแตง อืมย่านหลายก็จะสิเป็นเพราะเจ้ามือนั่นน่ะฮะ